ค่ะจากเรื่องของดาราที่มีข่าวว่าไปตบทรัพย์คนนู้นคนนี้เนี่ยที่มาที่ไปมันยังไงกันแน่คะท่านรองคะ
คือผมผมก็ยังไม่ได้ดู คลิปเต็มๆนะว่าว่าอะไรยังไงแต่รู้รู้มาเมื่อวานจาก จากลูกน้องรายงานแล้วก็นักข่าวมาสัมภาษณ์
ครับ
คือเรื่องเรื่องของดาราคนหนึ่งเนี่ยที่ เคยมี คดีกับพี่หนุ่มกรรชัย
ค่ะ
ใช่ไหมที่ไปเรียกร้อง บริษัทของดิไอคอน
อ๋อครับ
ยี่สิบล้านนะครับประมาณนั้น ก็ ก่อนหน้านั้นก็เคยไป จากการเปิดเผยของดีเจแมนเนี่ยนะครับ ก็เคยไปเรียกร้องดีเจแมนกับ แฟนหรือไงเนี่ย
ครับ
นะก็ ทั้งหมดทั้งสิบกว่าล้านได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะสิบสี่ล้านค่ะตามข่าว
แล้วก็แต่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 ก็ไม่ไม่ไม่มีไม่ได้มีการจ่ายกันแต่ พฤติกรรมของการเรียกเรียกรับเนี่ยมันมันมันคล้ายๆกับการเรียกรับของ ดิไอคอน เพราะฉะนั้นเลยผมเลย ให้ ให้ลูกน้องเนี่ยประสานไปยังทนายทนายของดีเจแมนซึ่งรู้จักกัน ก็ประสานไปแล้วดีเจแมนก็ให้ความร่วมมือเดี๋ยวจะมาวันวันพุธนะครับวันพุธ
พุธหน้า
จะมาพบผม
ค่ะ
ครับวันพุธหน้าช่วงบ่ายนะครับ
ประเด็นที่จะสอบดีเจแมนเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวขอคุยรายละเอียด ข้อมูลให้มันชัดเจนก่อน เราเราต้องคุยให้ชัดเจนก่อนว่าประเด็นมันเป็นยังไงอะไรยังไง
ค่ะ
นะครับ
ครับ
การการจะให้การเป็นพยานหรือจะให้การเป็น เป็นผู้เสียหายอย่างเงี้ยนะครับ แต่แต่ทุกอย่างมีประโยชน์หมดเพราะว่ามัน มันเป็นพยานที่ถูกกระทำ นะครับสอบเข้าสำนวน มันก็มันก็มีความน่าเชื่อถือว่า เมื่อก่อนเขาก็ไปเรียกร้องคนอื่นเหมือนกันไม่ใช่เรียกร้องเฉพาะดิไอคอนนี้ แผนพฤติกรรมตรงนี้ ศาลก็เป็นพยานแวดล้อมที่ศาลก็ก็ฟังนะครับ
ครับ แต่ใน
อืม
ครับ
ชั้นนี้ยังไม่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษ กับ
อย่าง
ดาราคนดังกล่าว
เขาว่าเขาเขาเปิดเปิดขึ้นมานะครับเปิดขึ้นมาเราก็
อืม
เราก็ต้องการที่จะได้ข้อมูลตัวนี้ ส่วนในคดีของของฟิล์มเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในขั้นขั้นตอนการสอบสวนอยู่
อ๋อ
ยังไม่ส่งสำนวนเพราะฉะนั้นก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเร่งสอบ
สมมติถ้าสอบไปแล้วพบว่ามันมีมูลเนี่ยอาจจะอนุมานได้ไหมว่าจะเข้าข่ายพฤติการพยายามฉ้อโกงเป็นปกติธุระประมาณนี้ค่ะท่านรองเต่า
ก็เดี๋ยวดูผู้เสียหายก่อนว่าจะแจ้งความไม่แจ้งความดำเนินคดีนะ
อ๋อต้องให้ผู้เสียหายแจ้ง
อืม
มัน
ความก่อน
มันมันอยู่กับผู้เสียหายด้วยนะ
รู้สึกดาราคนนี้ก็มีหลายข้อหานะท่านรองเต่า
อืม
จากข้อมูลของเราเนี่ย
ครับ
มีการมีพฤติกรรมประมาณนี้ หลายเคสหลายกรณี
อ๋อครับ
นะครับหลายเคสหลายกรณี ยังอยู่ที่ ดี เอส ไอ ก็มีนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ยังที่ที่ไม่เปิดขึ้นมาเนี่ย หรือเปิดขึ้นมาบางส่วนที่คุณอี้ทางคุณเอามาเปิดอะไรพวกนี้ ก็มี
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ ตำรวจ ต้องการต้องการข้อมูลและหลักฐาน ผมผมว่ายังมีอีกหลายคนที่โดนนะครับแล้วก็
ครับ
กลัวจะเสียชื่อเสียงกลัวจะเสียเรื่องธุรกิจอะไรต่างๆก็ก็เงียบ ไม่มาแจ้งความแต่ผมผมอยากจะ ขอความร่วมมือจากทุกคนแหละอยากจะให้มามาพบเจ้าที่ตำรวจครับคนคนประเภทนี้ ไม่ควรที่จะ อยู่ในสังคมนะครับ
ครับ
ควรที่จะต้องบังคับใช้กฎหมาย
อืม
เพราะว่าไม่งั้นจะเอาชื่อเสียงตัวเองเอาอะไรตัวเองเนี่ยความรู้ตัวเองเนี่ยไป ไปหลอก ไปหลอกไปกระโชกเขาอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
นะครับ
ท่าน
ผมว่ามันเป็นภัยร้ายกับสังคมนะ
ค่ะ ฟังจากท่านรองเต่าถ้าเกิดว่าเราเคยมีเบาะแสเกี่ยวกับพฤติการมาก่อนหน้านี้ทำไมที่ผ่านมาจึงยังลอยนวลอยู่ได้ค่ะ
ครับ อืม ผมว่านะ เอาความคิดของผมเองนะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาพยายามเข้าไป เอ่อเล่นการเมืองหรือไปอยู่พรรคการเมืองพรรคนู้นพรรคนี้
ครับ
เพื่อเป็นเกราะคุ้มคุ้มครองเขา
อืม
เวลามีอะไรเขาก็สามารถที่จะจะใช้ใช้อำนาจตัวเนี้ยเข้าไปดูแลเขา
ครับ
ช่วยเหลือเขา เขาก็เลยรอดพ้นมาถึงทุกวันนี้
ฮะ
คนเราอะบางทีจะไปแจ้งก็รู้ว่าเขาอยู่พรรคการเมืองเขามีผู้ใหญ่ตรงนั้น คนก็เลยถอย
อืม
จริงๆถ้าเป็นคนธรรมดาน่าจะโดนไปหลายเรื่องแล้ว
<laughs> แต่ตอนนี้เขาไม่มีแล้วนี่
น่าจะโดนไปหลายเรื่องแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมรองต่อไม่มี background ไม่ไม่มี back แล้วนี่
หมดแล้วครับหมดแล้วบอกบอกบอกกับพี่น้องประชาชนเลยนะหมดแล้ว
หมดแล้วนะ
ค่ะก็แสดงว่าตอนที่เขายัง
อ๋อ
ครับหมด
อยู่กับ ฝ่ายการเมืองเนี่ยมีผู้ใหญ่พรรคการเมืองเข้ามาแทรกแซงกระบวนการเหล่านี้ได้อะ
คือเราเราไม่อยากจะไปพูดว่าใครแต่เรารู้ว่า เราจากข้อมูลที่เราคุยกับ หน่วยงานต่างๆเนี่ยเรารู้ว่ามีการ มีการฝากฝังเข้ามาอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มีการฝากฝังเข้ามาแต่แต่ก็ก็
อืม
ขอให้มันเป็นข้อมูลที่เราได้มาดีกว่านะครับ
เราจะเรียกเจ้าตัวมาเลยได้ไหมรองต่อมาจะข้ามขั้นไปไหม
เราเราเรา
ยังเรียกไม่ได้นะ
ถ้าเรามั่นใจในพยานหลักฐานเราก็ไม่จำต้องไม่จำเป็นต้องเรียกนะ
อ๋อ
หมายถึงอาจจะข้ามไป
ออกหมายเรียกเลย
ออกหมายจับเลย
หมายจับเลย
ใช่ก็ออกหมายเรียกก่อนก็ได้หรือออกหมายจับเลยก็ได้แล้วแต่เพราะว่าถ้าเขาทำอย่างเงี้ยเป็นหลายๆเคสมันก็ทำเป็น
อืม
ได้เงินได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้างทำเป็นปกติธุระอยู่แล้วก็น่าจะโดนหนักนะ
อ่า
ถ้าถ้าถ้ามาหลายๆคนก็น่าจะน่าจะโดนหนัก
ตกลง อืม ตกลงในวันที่เท่าไหร่นะจะเชิญเชิญดีเจแมนมานี่
วันพุธหน้า
วันพุธหน้านะ
บ่ายบ่ายพุธหน้าครับบ่ายบ่าย
ค่ะ
พุธหน้านะ
รู้รู้รู้สึกว่า อ่าเราเราเราขอนัดไปบ่ายตรงช่วงบ่ายไม่รู้ดีเจแมนจะจะจะว่างหรือเปล่า
อ่า
แต่บอกทนายไปแล้วว่าบ่ายช่วงบ่ายวันพุธแต่ผมว่าง
ครับอืม
ค่ะ มีคุณใบเตยด้วยไหมคะ
อาจอาจจะเป็นวันอื่นก็ได้นะอาจอาจจะ
อืม
อาจจะเป็นวันอื่นก็ได้นะ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
มีคุณใบเตยด้วยไหมคะที่จะเชิญมา
ครับ ก็คงทั้งคู่ครับเพราะว่า
อืม
ทั้งทั้งดีเจแมนคุณใบเตยเนี่ยก็ก็เป็นผู้ถูกกระทำทั้งคู่
ครับ
อืม
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว